Low power. Returning for charge.
สงสัยแบตจะหมดแล้วมั้งเนี่ย หาที่ชาร์จไม่เจอที่ชาร์จอยู่อีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทดลองเอาที่ชาร์จมาเสียบไว้นะคะ เขาบอกว่า ต้องวางที่ชาร์จเสียบแล้ววางที่ชาร์จไว้ที่ประมาณกลางห้องแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่แบตใกล้จะหมดเขาจะเดินไปหาแท่นชาร์จเขาเองโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า ตอนนี้แบตเขาใกล้จะหมดแล้วเขาจะรู้จักเดินไป ตามที่เซลล์บอกเรามาหรือเปล่านะคะ เฮ้ย เฮ้ยมันเดินไปอ่ะ เอาหาไม่เจอ หาไม่เจอ เฮ้ยมันได้ผลน่ะ เฮ้ย เฮ้ย สำเร็จจ้า Autobot Smart Mark II ของเรานะคะ มันเดินมาที่แท่นชาร์จค่ะทุกคน เฮ้ ถูยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเมื่อไรที่เขาชาร์จได้พอสมควรแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับออก มาทำงานอีกเหมือนเดิมนะคะ